สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปเสียงกระเดาสุขุคนพ่อกัน มือนี้ เวลาสิบสี่นาฬิกา สามสิบนาทีโดยประมาณนะพี่น้อง เอามือโศกมือมานของพี่ของน้อง สำหรับรัฐบาลไทย โอ้ มาคือส่ง เหี่ยวส่งแห้งแต่นอ บอนเหี่ยวแห้งเบิดพี่น้อง โอ้ย บ่ได้หดน้ำ ฝนบ่ตกฮอดแรง มุมแรงบ่น้อน้อ อืม นะ บรรยากาศ ทางบ้านแอด พร้อมกับตัวเลขของ ลุงส่ง ลาวพัฒนาเพิ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยห้อยหมามาเหยียบขึ้นกำแพงพี่น้อง ที่ได้หาหัวมาอ้อมมาอยู่พี่น้อง อันไปซอกกินของ ในเงี้ยนในซ่านเบิดมังแมวทั้งหมา นะ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เป็นของลุงทรง นะครับเป็นของลุงทรง สำหรับหมู่บ้านลาวพัฒนากับเขาอยู่สามอาจารย์ เข้าสามสำนัก นะครับ หมู่บ้านลุงซี ลุงซีอาจารย์ นะครับ มีของ พ่อเต่านะคะเขา นะครับเขาที่สามหก อาจารย์นั่งเขาที่หาเรื่องตรงๆ อ่า แล้ววันนี้ กับมาของ อ่าคุณแม่บัว บุญธรรม แม่บัวบุญธรรม กับเขา ที่หาหนึ่ง นะครับมีสามสำนักที่เขา นะครับมีสำนัก อ่าสี่สำนักที่โล่งของลุงทรงแม่บัวบุญธรรม อ่าพ่อเต่านาคาสองงวดติด อาจารย์นั่งก็หาหนึ่งเต็มเต็ม หลังจากเขามาหางวดซ้อน งวดที่หกพ้นหลุด วันนี้มางวดที่ เจ็ดงวดพวกหนึ่ง พ้นเขา อืม เอาตัวตรงเลย พอยังมี บรรยากาศ โอ้ยมันสูงคักพี่น้อง สูงจนเทิน รถไปยังมีสูงคัก อืม ฮ้อนฮ้อนแดด มื้อนี้ อากาศฮ้อนครับพี่น้อง พอท่านแล้วสิ เอา หยองเอ้ยหยอง หยองเอ้ยเอิ้นหาลูกคู่แตะพี่น้อง ไปทางไหนบ่ไปนอนหลับก็ได้บ่ มิตรซีรี บ้านแม่ม่น บ้านคู่แตะ มากัน อันนี้เพิ่นว่าเสียบเสียบเพิ่นว่า มันปลูกไว้หน้าบ้านเป็นพวงเป็นพวง ยอดมันเป็นหนึ่งเส้ปลาก็จะเสียบพี่น้อง คล้ายๆกับบักกัน ผักหวานป่าพี่น้อง นี่ คล้ายๆต้นผักหวานป่าเนี่ยยอดมัน อ่า คนบ่อยู่รักกินกันนะ บ่มีคนอยู่บ้านรักของกันนะ เอา นะทำคลิป ให้มันได้เวลาเวลาเติมกันเล็กๆน้อยเพราะได้ลงคลิป นะครับ พี่น้องเขามาแล้ว นะครับก็คอยเบิ่งคอยแง่งให้มันหอดจบคลิปพี่น้องของ ลุงส่ง ลาวพัฒนา ในคลิปนี้ลาวพัฒนาของลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณลุงส่งหลายๆนะครับ ที่ส่งตัวเลขทางมาให้ ขอบพระคุณ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ของพี่ของน้องของป้าของลุงนั่นแหละ นะครับขอบคุณแอดกา เอ็ดไปพอได้อยู่ได้กิน นะครับพอได้ไปหาหมอ อาทิตย์นี้ จะไปหาหมอได้พี่น้องเรียนนัดเป็นมาสาม สามเที่ยวแล้วนะครับ อ่าหลังจากเลขออกพี่น้องวันพุธได้ไปหาหมอโรงพยาบาลศูนย์พี่น้อง นะครับนะ ไปดูตัวเลขแนวทางของอาจารย์ส่ง นะของลุงส่งน้ำกัน สำหรับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับปัจจิมาตัวใด ปัจจิเน้นตัวใดเน้นย้ำวงกลมตัวใดก็ค่อยเบิ่งค่อยโชว์น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่สิบห้า งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ นะผลงานตัวเลขออกก็คือ อ่า อ่าหาหนึ่งพี่น้อง แล้วก็หนึ่งสามหกพี่น้อง นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของลุงทรง นะครับ เห็นของเก่าแล้วก็มาเบิ่งของใหม่บัดพี่น้อง นี่คือหลักฐานใหม่วันที่สิบแปด ลาวพัฒนาของลุงทรงเด้อพี่น้องเด้อ นับลุงส่งลาวพัฒนาวันที่สิบแปด แนวทางวิ่งศูนย์กับสาม บนล่างนะครับ จับคู่สามตัวมีเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์ห้าสี่สามห้า สำหรับจับคู่สองตัวมีศูนย์สามศูนย์ห้า สามห้า ศูนย์หก เจ็ดสาม ศูนย์เก้า นะครับวงกลมตัวเน้นก็คือศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้าและศูนย์เก้าด้วยพี่น้องเด้อ วันที่สิบแปดนะครับเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุงส่งลาวพัฒนา ขอให้รวยขอให้รวย นะครับของลุงส่งลาวพัฒนาด้วยพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือตัวเน้นคือสามศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าและก็สามห้าด้วยพี่น้องเด้อเน้นของลุงส่ง ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านเท่านั้นพี่น้องนะครับทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทางขอบคุณลุงทรงหลายๆเด้อลุงทรงที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ นะครับเอออันนี้นะกินกับ กินกับ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องคิดว่า ใบชิงจ้ะ เนาะพี่น้องว่าบ่ เนี่ยใบชิงไง กินกับซุปหน่อไม้ส้มมันแมนบ่ บ่แมนพี่น้อง บ่แมน อืม เอาพี่น้องสำหรับตัวเลขนะครับ มักก็ค่อยซื้อ ค่อยหากันบ่ว่ารัฐบาลไทยไม่ว่าฮานอย อ่าไม่ว่ารัฐบาลไทยไม่ว่า ไอ้อย่างกระแสเตี้ยแหละพี่น้องนะครับทุกอย่างเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น นะครับนำเสนอให้พี่น้องได้ชมน้องกัน เป็นแค่เพียงแนวทาง อาจารย์ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็เป็นแค่เพียงแนวทางผมก็มีหน้าที่ นำเสนอให้ พี่น้องได้เบิ่ง ให้พี่น้องได้ชมกัน นะถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ค่อยไปซื้อไปหาถ้าบ่มักก็บ่ต้องซื้อเท่านั้น นะครับทุกอย่างแนวทางเท่านั้น นะครับขันมีบุญวาสนาทรงเทวดาเพิ่นอุ้มเพิ่นสู้ เพิ่นพยายามผลักพยายามดันก็จะได้ซื้อก็จะซื้อกันละพี่น้อง นะครับอืมโบ โบเอ้ย ก็จะห่อนแห้งว่าพี่น้องมา อืม เอา นะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายคลิปแล้ว นะครับขอให้ลุงทรงอยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญลุงทรงเด้อให้เจริญเจริญ นะครับร่วมของครอบครัวของลุงทรง ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสำหรับ ที่ท่านมีเมตตาต่อช่องช่องเฮาสำหรับตัวเลขแนวทางที่ส่งมาให้ นะครับบ่ขาดบ่เขิน นะครับต่อเนื่องตลอดนะครับ เออ เพิ่นส่งถึงว่าเลขคนบ่เข้าเพิ่นก็ให้กำลังแรงใจส่งตัวเลขให้ บ่บ่ขาดจักเทียพี่น้อง นะครับบ่กระท่อนกระแท่นนะพี่น้อง นะครับอืมบ่กระท่อนกระแท่น นะครับก็ เฮาก็ค่อย อ่า ดีใจนำจุดนี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าถึงว่าเฮาก็ได้ ได้เลขน้ำเพิ่นมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันตลอดนะพี่น้อง นะครับให้แรงใจให้กำลังใจลุงทรงคือเก่านะครับจังใดก็ให้กำลังใจลุงทรงให้กำลังใจทุกอาจารย์แล้วสำหรับอาจารย์ นางกทมก็ลงไปที่เรียบร้อย เอาเล่าเพิ่นรอพอเต่านะคะตอนแรกพี่น้องกำลังโทรหาเพิ่นอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุมคนสวัสดีครับ